ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เล่น Free Fire Free Fire เฮ้ย เล่นเกมใน Free Fire
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เกมชอบเกมนี้ เกม <laughs> สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยมาก เครื่องเลย อ๋อเครื่องระเบิด ของ ของอย่างเช่นปืน ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ใช่
ไม่ใช่ปืน
แต่จะได้ยัง
โอเค
แต่จะได้ยัง
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่เลยมาแต่งตัวเร็วๆ stop คนคลิปแกนั่นน่ะ เนี่ยน้องไม่ได้เอาไปชาร์จใช่ไหมเนี่ย พี่ต้นได้ชาร์จให้น้องหรือเปล่าเนี่ย ต้น น้องปาล์มใส่แมสอยู่ไหนลูก
หาย หาย หาย
หายไปได้ยังไง
ไม่
เอาแต่ได้
ทำกิจกรรมอยู่ดีๆหายเลย หายยังหายอะหายยังไง
Double kill.
แล้วลุกขึ้นมาแต่งตัวแล้วเร็ว
แต่งตัวไหนแล้วคะ อืม ไม่ไม่เห็นสักตัวเฮ้ย
Triple kill. Quadra kill.
น้องของดี
ลุก ลุก ลุก
Dominating. Unstoppable.
อืม เอาละ เอาไปสิ
Rampage.
ต้องนั่งไปแล้ว ลุกเลย นั่งเพื่อ อืม ลุก ลุก
Killing spree.
เอามา
ไม่ได้แอมนะจ๊ะ ไม่ได้แอมนะ
ไป รองเท้าอยู่ไหนรองเท้านักเรียนอยู่ไหน รองเท้านักเรียนไปใส่
อืม เอา ถุงเท้า
เอา นั่งลงแล้วใส่ แม่จะไปแล้วนะ
Killing spree.
ยืนยังไงเนี่ย สี่
Killing spree! Killing spree! Killing spree!
กินข้าว
Killing spree!
แค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ